สวัสดีทุกท่านนะอยู่ผมใน Doi for Gamer และเกม WWE 2K24 นะครับผมอันนี้เราจับ สอง คนนี้นะผมมาเจอกันนะเป็นสองหญิงแกร่งนะฮะนี่ มามิ Rhea Ripley เจอกับ Chyna นะครับผมนี่มามิกันทั้งคู่เลยนะครับผมโอ้โหนี้ ศึกรุ่นใหม่เจอรุ่นใหญ่นะผมอีกแล้วนะฮะวันนี้ Rhea รุ่นใหม่นะกับ Chyna รุ่นใหญ่นี่เลยนะโอ้โหนี่ครับไปจัดไปเลยครับใน WrestleMania ครั้งที่ 31 นะครับผม มาแล้วครับผมนี่ สองรุ่นใหญ่ต่างยุคนะฮะนี่ เปิดมาที่มามีก่อนเลยนะครับผม Rhea Ripley นะตอนนี้กลับมาแล้วนะหลังจากที่ว่า บาดเจ็บไปนานนะนี่ กลับมาเข็มขัดก็ไม่มีครับผมเข็มขัดแชมป์ไปอยู่ที่ลิฟมอร์แกน แม่ ร้านนี้ผมก็ถอดเข็มขัดไปอยู่กับลิฟมอร์แกนเรียบร้อยแล้วด้วยนะแม่ ก็เลยเปิดตัวแบบธรรมดาไปก่อนนี่ โอ้โห วันนี้มาคนเดียวนะไม่ได้มากับน้องดอมนะไม่ได้มากับจิ้มดอม จากทีม Judgment Day ครับส่งเข้าประกวด Rhea Ripley นะครับผมนี่นานๆทีผมจะมาเล่นแมตช์หญิงนะฮะแหม นี่เป็นไงครับผมโอ้โหโมเดลสวยมากนะ สมจริงมากนะ
Championship at the Showcase of Immortals.
เอ
She did so against Charlotte Flair.
ก็ยังไม่รู้นะผมว่าจะได้เปิดศึกกับลิฟมอร์แกนอีกไหมนะฮะ แหม
I'm sure there are many more WrestleMania moments in store for the career
นะฮะ ไง
of Rhea Ripley.
ชนะใน WrestleMania นะผมครั้งที่ 40 นะครับ เจอกับแบ็คกี้ลินนะฮะป้องกันแชมป์ได้นะครับแล้วก็ สละแชมป์นะไปพักรักษาตัว
Rhea Ripley looks ready to torment yet another victim.
นะ แล้วก็มีการหาเจ้าของแชมป์คนใหม่นะโดยการจัด Battle Royale นะ กลายเป็นแบ็คกี้ลินได้แชมป์นะและตอนนี้ปัจจุบันแชมป์มาอยู่ที่ลิฟมอร์แกน มาแล้วครับ Chyna โอ้โหมาพร้อมปืนใหญ่
From Redondo Beach, California, the ninth wonder of
เฮ้ย ไม่ยิงไง โอ้โห
Chyna has had success at WrestleMania.
เชน่ามาแล้ว
Women's Championship here. At WrestleMania, the
โอ้โหกล้ามบึกมากครับ
of the
จะสู้ไหวไหมเนี่ยแล้ววันนี้ผมเล่นเป็น Rhea Ripley นะ นี่ก็เคยมีบทกับเอ็ดดี้เกเรโรนะฮะ ก็เหมือนกันกับเรียตอนนี้มีบทกับจุ้มดอมนะ <laughs> ง้อมามีนะฮะ
On destruction.
ถึกแกร่งแข็งแรงนะฮะ ยังไม่เคยดูเขาปั้มเลยสักแมตช์หนึ่งนะฮะคนนี้ แหม ต้องระวังเป็นพิเศษนะผมเล่นเป็นรีอาด้วยนะผมไม่รู้ว่า จะมาไม้ไหนบ้างนะ
It's two absolute titans.
กรรมการก็ผู้หญิงมา ต่อย
Chyna taking on Rhea Ripley.
เอ้ยบล็อก
Well, this is going to be more of a battle of strength than style.
ไม่เป็นไร ทุ่มซะเลยนี่เป็น ไง
Chyna and Ripley mirror each other in so many ways.
ต้องระวังเป็น พิเศษ
It's going to be interesting to see just what they have planned for one another. Both of them are certainly vying for that top spot in the women's division.
บล็อก หลังแล้วนี่ทุ่มลง มา ก็เอาโดนไหล่กระแทกแหม มันต้องโดนสวนบ้างครับผมไม่งั้นเดี๋ยวเกมไม่มัน นี่
Puts an end to that.
มา
Oh,
เฮดบัต
goodness.
นี่
Little psychological warfare at play here by the Nightmare.
สักหน่อยเน่ เน่เน่เป็นไง หยามหยามหยามมากหยามมากเป็นไงมามี โอ้ยโดน crossbody เอาเวียง
Turnbuckle's the only thing keeping her upright. Big clothesline.
clothesline โอ้ยล่วง ลุกขึ้นมาแล้ว โดนจับโอ้โหกดไม่ทัน
Oh, they're just punishing their opponent now.
กระแทกเข้าไปอีกโอ้โห เอา ออกกระแทกหลังเวียงออกไหมไม่ออกจ้า
Counters that.
ต่อยนี่ลงมาตั้งหลักข้างล่าง
Heads outside, but this one has to end in the ring.
ลงมาตั้งหลังล่างก่อน มานี่แม่เชน่าทำไม อ่อนปกเปียกอย่างนี้ฮะ
Looks like she just tested Chyna's dominance.
สู้ไม่ได้เหรอนี่
An eruption of offense from Ripley.
มาจ้า
She has her target weighed and measured.
ลุกขึ้นมา
Launching. You got to be kidding me.
ทุบเข้าไปแหมอ่อนจริงๆเลยแหมมา
Big time risk pays off. The daredevil in you comes out when you take risks like that. Rhea Ripley can kill with a smile and wound with her eyes.
ขึ้นมาสิขึ้นมาสิแหมโอ
At this point, this is incredibly ill-advised.
้ เก็บเสียงคนดูก่อนครับ
You're in the middle of a match.
นั่นไงโดนจนได้
What a close. She can end it here.
<laughs> โอ้โดนจะเอาเฮ้ยเดี๋ยวจะนับเลยเหรอ
Early kick out, referee right on top of the action.
โอ้ยยังไม่สนุกเลยแหมจะนับแล้ว
This isn't even close to over.
วอตบอดี้ โอ้กด ไม่ทัน
Oh, meet the backside of an elbow.
ลุกขึ้นมาแล้ว โอ้ เอ้ยเฮ้ยกดไม่ทันอีกครับพี่ <laughs> แหมสลัดไม่หลุดครับผมมาโดนปิดคอ
Just a ruthless streak for the world to see. I see how it is. Going to take any shortcut to bypass the clean competition.
เอาพาดกระเชือกอย่าง นี้ โอ้ยเขากดคอเป็นไงล่ะโดน
Hey, there's nothing wrong with a shortcut, Saxton. And no two ways about it. That move was just
ลงข้างล่างทั้งคู่มาต่อข้างล่าง
dirty.
เทน่าใส่อะไร power bomb
Being carried around with ease.
ใส่ power bomb ก็
No, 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 no.
ที่กั้นคนดู ครับเจ็บหลังเดี๋ยว
What goes up must come down, and it sure as hell did right there.
เล่นมั่ง เฮ้ยแม่มาแก้ท่าได้
Ah, face first on the post.
ผู้อย่างอัดกระเสาไงเรามานี่เลย ขอมั่งเซ่เฮ้ยมา ไม่ได้ <laughs> โอ้โหโดนแก้ท่าโธ่ ผู้บรรยายเดี๋ยวก็ยืนเลยครับนึกว่าจะลื้อโต๊ะ เหวี่ยง crossbody ล่วงมาทางนี้ หลบทันจ้ามานี่ถีบหน้า หยุดการนับกรรมการกัน
Way up high. She will wisely return to the ring now. From the top.
มา
And
โดดทุบหัว
cutting her off there. Smart strategy.
เน่มามีจ้า มามีโปโกะไม่ใช่นะแพมเพิร์ด ถีบ ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมามัวแต่ <laughs> กดยั่วยุแหมหลบไม่ทันอีกแล้ว เชน่าได้ใส่ท่าว่ะ งามไส้แล้วเพชรนิกีด้วยโอ้โหแล้วนับเลย
Finish Ripley for good. Looking for the victory.
ยังเชน่าได้ใส่เพชรนิกีครับแหม
That's
แต่ผมจะใส่ลิปทาย
impossible. Can't believe what we just saw. Was not able to seal the deal with her best move. Now she's asking,
โอ้โหโดน
I do?
แห่หน้า โคตรทรายโอ้โห
High rent this
เชน่าขึ้นเชือกถึงไหมอ่ะ คิดว่าจะถึงไหม ไม่ให้เอาไป <laughs> โอ้โหไม่ถึงด้วยครับ
Knows that now.
ท้องฟาดพื้นดังปาบ โดนจับหน้าฟาด
Man,
เฮ้ยกดทัน
vicious.
จอเบเกอร์
Stop to that.
วิ่งเข้าไปถีบหน้าสักทีหนึ่งนี่ มานี่ clothesline
Delivered by
clothesline
Ripley. Make it twice.
จับมา ถีบมาถีบตะถีบปากนี่ ลุกขึ้นมา ใส่เป็นอะไรโอ้ submission ตายแล้วกดทันไหมเนี่ย
This will do it. The prism trap is in. Oh my goodness, this may be
โอ้โห
quick. And
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา submission ไม่เอากดไม่ทัน
I don't know if it's
<laughs> โอ้โหยอมปล่อยดีกว่าครับ
someone who's not done
submission ไม่เอากดไม่ทันหรอก
taking flight.
มา โอ้โหทำไมภาพมันแตกขนาดนี้โอ้โหไม่สวยเลยภาพ นี่แน่มานี่ดิ อ่ะมาดิเด้มามีเอ็ดดี้เหรอนี่มามีดอมรู้จักไหมมามีดอมอ่ะ ต้องโว้ยมันเดนได้มามีรู้จักไหม
She's got an answer for that.
โอ้โดนจับนะ อ่ะ เดี๋ยวทำอะไร อ่ะโถเอ้ยไอเราก็นึกว่าเกมค้าง ลุกทันเฮ้ยมานี่
Pulling him in for the backbreaker.
Backbreaker ขออีกสักทีลงไปข้างล่าง
She shoots up the top rope. Dangerous thinking. Watch
โดดถีบเข้าไปเต็มๆนี่เข้าไปจัดไปมานี่เลย
Apprehension to putting one's body on the
มานี่ดิเมื่อกี้ทำอะไรเอาไว้มานี่ เมื่อกี้ทำอะไรเอาไว้มานี่เซ
Caught in a bad position here.
บันไดนี่แหละ โอ้โหไปฟาดกับเวที
Impressive assault.
เหวี่ยงสวิงอีกทีหนึ่ง
To comprehend here.
มันเล่นท่าจากเชือกได้ไหมไม่ได้เนาะ หยุดการนับกรรมการ
From the apron.
กระโดด ทุบลงไปอีกนี่เอาให้สะใจเอาให้สากระใจครับ มาเก็บตำนาน
Goes under the ropes to get back inside.
ตำนาน จะเป็นตำนานตลอดไป ขึ้นมา ลิ ฟไทย
Into the gut Ripley.
มานี่เลยเรียบร้อยครับผมจบไหม
Ripley can end this.
นับด้วย
Cover.
1 2เฮ้ยยัง <laughs> โห
2 count. Got it too. How close was that? That was about as close as you get without it all being over for her.
เจน่าทน ได้ ต้องเก็บต้องเก็บ
And Ripley is stunned right now.
ไม่ได้ ต้องเก็บต้องรีบเก็บ
Taking flight.
แหม มุมนี้ทำไมภาพแตกจังวะ ไม่ เป็นไร
Chyna is being stifled in this one.
ทำไมภาพเบลอไม่ใช่ภาพแตก
Precision attacks courtesy of Rhea Ripley.
เฮ้ ทนได้ ทำอะไรเล่นแหมเล่นท่าโดดไม่ได้นี่หว่า
Climbs back inside.
ทำอะไรก็ไม่ได้เลยมา
Oh, hard impact in the corner. Oh. Looking for a little bit of high risk here, it seems.
แหมลิฟทาย ยังไม่ผ่านนะ ใส่ลิฟทายยังไม่ได้
She starts to rise back up, but does she know where she is?
มันยังนับไม่ถึง3มันต้องเล่นต่อไปให้
Oh. Oh!
คุณแม่เช น่า
Constant pressure being put on by Ripley.
ไม่แน่
Yeah, Chyna's defensive instincts need to kick in.
ลุกขึ้นมาดีกว่า เอาเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> โอ้โหโดนเวียงคอสมาที่โคตรสาย
She covers for the pin. She kicks out the first.
ยัง
What's it going to take to put this match away?
เหมือน กันยังกันเหนียวเหนียวเหมือนกัน ปล่อยอย่ายุ่ง
Fends off the attack with an elbow.
อย่ายุ่งมานี่
Chyna showing her instincts.
เอา พลาดเหมือนกัน เลยพลาดท่าแม่
Ripley and Chyna have thrown their entire arsenal
ต่างคนต่างพลาด ท่า
into this battle. Only one woman's going to be standing at the top of the mountain when this is done.
ไม่ได้ จ้ะ
Oh, strong impact.
ถีบ นี่ มานี่
Custom hook looking for sliced bread,
ใครโดนเอ้าผมโดนเองแม่
but a counter. Oh, knee drop.
ได้ลิฟต์ท้ายอีกทีนะ
Just in time.
มานี่เลยลิฟต์ท้ายอีกหนึ่ง ที
What's coming up next?
จบแน่ทีนี้
Ripley's got her hook.
เรียบร้อย
Tie. Chyna in big time jeopardy.
1 2 3จบโอ้โหชนะเชน่าได้ครับผม โอ้ย
These women put on quite a show here.
ดูอีกทีครับแม่โดนเพชรนิกีนะจังหวะนี้ลิฟต์ท้ายรอบแรกฮะนี่รอบ2ชนะไปเลยครับ นี่แหม replay อะไร2รอบแต่จะมามุมนี้แหม นับ3ไปเลยครับจบแหม Rhea Ripley ครับผมโอ้โหนึกว่าจะไม่สนุกนะสนุกอยู่นะ
This was
<laughs> เล่นเองสนุกเองนะแต่คนดูไม่รู้ว่าดูสนุกเปล่า
Tonight, that winner is Rhea Ripley.
โอ้โห นี่ฮะ
Lack of trying from Chyna here, but Rhea Ripley just proved too powerful for even the ninth wonder of the world to overcome.
มา มีครับผม จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะโอเคก็ขอบคุณสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านนะที่มารับชมกันจนจบผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยเจอกันใหม่ครั้งหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับผม